โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ฝากรบกวนคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ โอเคครับ ไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเบดวอใน 0.16.0 ตัวเต็มนะครับ โอเคนะครับ ตรงกลางเนี่ยพิมพ์ตามผมเลยนะครับ E W dot E แล้วก็ dot อีกครั้งนะครับ แค่นี้ครับ เอาเป็น นะครับ ตัวเลขคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ ให้คุณกด S verb เลยครับแต่ผมวัน เพื่ออะไรเนี่ย ดูผิดแต่ผมกดไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับ เร็วๆสิเซตเร็วๆ โอเคครับรอไปแป๊บหนึ่งครับ มาครับ ถามว่าสมัครยังไงเหรอครับ ไม่ต้องสมัครครับ เข้ามาก็ได้เลยครับนะครับ เข้ามาคุณก็เดินได้เลย เอ้ยมีเซิร์ฟว่างอยู่วะเข้าไปเลย เฮ้ยเหี้ยอะไร โอเค ชึบ ชึบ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  ชึบชึบชึบโอ้ยเหี้ย ไปทางด้วย อ้าวมาแล้ว มาเลยมาเลยเรื่องของกูนะเว้ยสัตว์ เหี้ย โอ้น้องไฟ แมปนี้ไปทางไหนวะ มันใช่เหรอวะ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นแบบนี้ โอเคครับ ผมจะไม่เล่นก็แล้วกันครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไปแล้วนะครับ ยาฮู